ในมุมของคนทำงานประจำมา 7-8 ปี
อืม
ที่เวลางานชัดเจน <chuckles>
อืม
น่าจะต้องตอกบัตรไหม
ตอกบัตรค่ะสแกนบัตร
เออ ใช่ป่ะ
เขาดูสแกนเข้าแต่เขาไม่ดูสแกนออกนะ
อ๋อ <laughs> เขารู้ความลับหมดเลย
ออกก็คือเลย5 โมงเย็น <chuckles>
<laughs> โอเค พอเรามีเวลาชัดเจน มีงานชัดเจนที่ต้องทำ
อืม
กับวันนี้การออกมาเป็นเจ้านายตัวเองไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเนี่ยงานที่ปรึกษาการเงินมันอิสระ
ค่ะ
พังไหมช่วงแรก
พัง <chuckles> ทำงานประจำมาตลอดใช้คำว่ามีคนบังคับมาตลอดเนาะมันก็กึ่งๆบังคับแหละเพราะว่าเราก็ต้องไปทำตามกฎเขาอะไรอย่างเงี้ยพอมีเวลาเป็นของตัวเองก็คืออยากตื่นกี่โมงตื่น
<chuckles> เออ อืม ครับ ครับ
อยากนอนกี่โมงนอน
<chuckles> อืม
ก็มีเคว้งอยู่เหมือนกันช่วงแรก
อืม
แต่ว่า โชคดี
อืม
ที่บริษัทมีโครงการบูสตาร์พอดี
ครับ อืม
มันก็เป็นโครงการแบบ ชื่อมันคือที่ปรึกษาการเงินมืออาชีพเราก็รู้สึกว่าไหนๆถ้าเราจะตัดสินใจทำอาชีพนี้แล้วอะ
อืม
เราก็ต้องเป็น the best ใช่ไหมเราก็ต้องเป็นที่สุด
อืมใช่ใช่ใช่
ก็เลยลงเรียนแต่ว่าผลพลอยได้ของการลงเรียนก็คือการที่ต้องตื่นเช้าไปเรียนเหมือนเดิมเลยแค่แบบ
ครับ เข้าคลาสทุกวัน
ใช่แค่จาก ตอกบัตรโรงงานมาเป็นแบบเปลี่ยน field มาเป็นเรียนเป็นนักเรียนแทนแต่ก็เรียนไม่ได้เยอะค่ะแค่แบบว่าทำให้เรามีวินัยแล้วก็รู้ว่าอาชีพเนี้ยจริงๆมันทำงานยังไง
ตอกบัตรเรียน <chuckles> อืม ครับ อืม
มันแบบขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลักเลย
อืมแปลว่าเราก็จะได้มุมมองของการที่
ในการวางแผน
เอ้ย มันยังต้องมีระเบียบวินัยแหละ แต่ว่ามันมีอิสระอยู่ตรงที่ว่า
ใช่ ใช่
สมมุติว่าเราทำงานเสร็จแล้วแต่ตอนเนี้ยเราจะไปกับครอบครัว
อืม
พาคุณแม่ไปหาหมอ
อืม
เราจัดสรรได้
เราสามารถไปได้ใช่ค่ะ
เออ จะไปช้อปปิ้งวันธรรมดาหรืออะไรมันจัดสรรได้มากขึ้น
ใช่จัดได้หมดเลย
แต่มันไม่ได้แปลว่าอิสระคือไม่ทำงาน <chuckles>
ใช่เพราะว่าหลังจากที่แบบพอลงเรียนแล้วอย่างเงี้ยพอจบคลาสเนาะเราก็จะต้องแบบอยู่กับตัวเองละตอนเนี้ย
อืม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 
สิ่งที่คิมรู้สึกว่า มันสำคัญแล้วมันก็ควรจะทำก็คือการลงตาราง
การลงตารางงาน
การลง ใช่การลงตารางงานเปลี่ยนละจากแต่ก่อนมีคน book agenda มาหาเราว่าเธอต้อง meeting เวลานี้เวลานี้ตอนนี้เราเป็นคน
เออ
create agenda เราเองว่าแบบตื่นกี่โมงออกกำลังกายกี่โมงจะไปไหนที่ไหนยังไงแบบเราวางเองได้หมดเลย
ครับ อืม อืม
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้เราก็เนี่ยใช้คำว่านายตัวเองจริงๆเนาะคำว่านายตัวเองจริงๆก็คือ
ใช่
นายเหนืออารมณ์ความอยากนอนพัก
ใช่ใช
<laughs> อันนี้คือชื่อเต็มของมันก็คือว่า
่ <chuckles>
เราเป็นทุกคนแหละครับ พี่ก็เป็นนะในช่วงแรกที่ออกมาจากงานประจำที่เรารู้ว่าเราต้องไปออฟฟิศกี่โมงกลับกี่โมงอ่ะเรารู้สึกแบบ
อืม อืม
เฮ้ย อิสระจังเลย ถ้าใช้ผิดเราก็นอนยับเลย
อืม
แต่ว่าพอมันรู้ตัวอีกทีบางคนสายไปนะ
ใช่
เออการที่มันมีโครงการที่ปรึกษาการเงินมืออาชีพมันช่วยได้จริงๆ